เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2558 รองศาสตราจารย์ ดร.กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัย Khon Kaen ในฐานะสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และประธานร่วมเวทีรับฟังประเด็นการปฏิรูปประเทศ ได้เดินทางไปร่วมการจัดงานเวทีระดับจังหวัด เพื่อรับฟังประเด็นการปฏิรูปประเทศของสภาปฏิรูปแห่งชาติ ณ ศาลาประชาคมจังหวัด Khon Kaen กิจกรรมดังกล่าวจัดโดยคณะอนุกรรมาธิการ และคณะที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ การมีส่วนร่วม และรับฟังความคิดเห็นของประชาชนประจำจังหวัด Khon Kaen โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายกำธรถาวรสถิต ผู้ว่าราชการจังหวัด Khon Kaen เป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมภายในงานได้มีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นประเด็นการปฏิรูปประเทศ โดยมีประธานร่วมรับฟัง 3 คนคือ รองศาสตราจารย์ดร.กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัย Khon Kaen นายเอกราชช่างเหลา สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ และนายทิวาการกระสัง สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ โดยนายบัญชาพระพลผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรม และชุมชนสัมพันธ์ ผู้แทนประชาคมมหาวิทยาลัย Khon Kaen ได้นำเสนอความคิดจากการรวบรวมความคิดเห็นของประชาคมมหาวิทยาลัย Khon Kaen เพื่อปฏิรูปประเทศใน 4 ประเด็นคือ 1. อยากเห็นคนไทยและสังคมไทยเป็นอย่างไรหลังการปฏิรูป 2. อยากเห็นประเทศไทยเป็นอย่างไรใน 20 ปีข้างหน้า 3. จะต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและระบบอย่างไรให้ความต้องการเป็นจริง 4. ท้องถิ่น จังหวัดของท่าน ครอบครัว และตัวท่านจะต้องปฏิรูปอย่างไร กิจกรรมภายในงานนอกจากการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นประเด็นปฏิรูปจากหน่วยงานต่างๆภายในจังหวัด Khon Kaen แล้ว ยังมีการบรรยายพิเศษจากนายเอกราชช่างเหลา สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจังหวัด Khon Kaen อีกด้วย เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2558 รองศาสตราจารย์ดร.นิยมวงศ์พงษ์คำ รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและชุมชนสัมพันธ์ รองศาสตราจารย์ดร.อำนวยคำตื้อ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รักพงษ์เพชรคำ ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการ และบุคลากรมหาวิทยาลัย Khon Kaen ได้เดินทางไปร่วมการประชุมสภากาแฟสีหราช ประจำเดือนมีนาคม 2558 ณ โรงพยาบาลธัญรักษ์ Khon Kaen จังหวัด Khon Kaen เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลข่าวสาร และสร้างความสัมพันธ์อันดีอย่างต่อเนื่อง กับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และชุมชน ในบริเวณโดยรอบกรมทหารราบที่ 8 ค่ายสีหราชเดโชชัย โดยคณะผู้บริหารได้แจ้งต่อที่ประชุมในประเด็นสำคัญคือ การเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐของมหาวิทยาลัย Khon Kaen การแนะนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย Khon Kaen และศูนย์บริการวิชาการชุดใหม่ การทำงาน CSR กับชุมชนรอบมหาวิทยาลัย และประชาสัมพันธ์การจัดงานเชิดชูเกียรติศิลปินมรดกอีสาน ในวันที่ 2 เมษายน 2558 พร้อมทั้งร่วมสนับสนุน และเสนอความคิดเห็นในอีกหลายประเด็น เพื่อร่วมพัฒนาชุมชนและหน่วยงานรอบมหาวิทยาลัย Khon Kaen ต่อไป